ฟีเจอร์เด็ดซัมซุงชาร์จแบตเต็มร้อยแล้วมีเสียงเตือนแบบนี้
แบตเต็มแล้วโว้ย ถอดสายชาร์จด้วย
ทำยังไงมาดูกัน ก่อนอื่นรูดแผงทางลัดลงมา แล้วกดรูปเฟืองเข้าไปตั้งค่า เลื่อนลงมาแล้วกดไปที่โหมดและกิจวัตร จากนั้นให้กดกิจวัตรตรงกลางด้านล่าง แล้วกดเครื่องหมายบวกด้านบน จะเข้ามาหน้าตั้งค่ากิจวัตร โดยมีเงื่อนไขคือ หากทำสิ่งนี้ จากนั้นจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น ให้เรากดเครื่องหมายบวกไปตั้งค่าที่หากก่อน แล้วเลื่อนลงมากดที่ระดับแบตเตอรี่ จากนั้นเลือกเท่ากับหรือมากกว่า แล้วพิมพ์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ต้องการให้แจ้งเตือน ในที่นี้จะพิมพ์ 100% คือเมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็ม แล้วกดเสร็จสิ้นได้เลย ต่อมาให้กดเครื่องหมายบวกที่จากนั้น แล้วเลื่อนลงมากดที่การแจ้งเตือน แล้วกดแสดงการแจ้งเตือนที่กำหนดเอง เข้ามาแล้วให้เราพิมพ์ข้อความที่ต้องการให้อ่านออกเสียงแจ้งเตือนได้เลย โดยจะอ่านออกเสียงทั้งชื่อและรายละเอียดของข้อความทั้งหมด เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วตรวจเช็คให้เรียบร้อย แล้วที่สำคัญอย่าลืมเปิดสวิตช์อ่านออกเสียงการแจ้งเตือนด้วย จากนั้นกดเสร็จสิ้นได้เลย แล้วกดบันทึกและกดเสร็จสิ้นอีกครั้ง เป็นอันเสร็จสิ้นการตั้งค่ากิจวัตร ทีนี้เมื่อชาร์จแบตเต็ม 100% ก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมาแล้ว
แบตเต็มแล้วโว้ย ถอดสายชาร์จด้วย
ดูเทคนิคดีๆเพิ่มเติมได้ที่คลิปวิดีโอในแคปชั่นนะครับ